นี้มาตอนร้านเปิดเลยครับได้คิวที่ 25 นะครับโอ้โหสั่งง่ายครับที่นี่สั่งผ่านแท็บเล็ตนะครับบอกว่าคุณภาพนะครับถือว่าโอเคเลยดูจากหน้าตานะหอยนี่ตัวใหญ่ๆนะครับปลาแซลมอนปลาโอโทโร่อะไรมาคุโรอะไรดีหมดเลยนะฮะโดยเฉพาะกุ้งนี่ครับโอ้โหดูน่าทานมากๆเลยนะครับและก็เป็นโอ้โหเอามันดีมากๆเลยฮะ แต่ว่าถ้าใคร คืออะไรโอ้โหอันนี้ต้องกินนะครับกุ้งชุบแป้งทอดขอย้ำครับดีมากๆแซลมอนก็โอเคนะครับทุกอย่างโดยรวมดีหมดเลยครับแต่ถ้าคนเป็น introvert ก็อาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่า มีการเชียร์ตลอดครับตื่นตัวตลอดครับทำให้เราร่วมกิจกรรมได้ตลอดครับโซเรโซเรกันสนุกสนุกครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ